สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 102 ค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน EP ที่ 102 กันนะคะ
วันนี้นะท่านเป็น EP พิเศษนะคะ หนูมีวัตถุมงคลนะคะ ยอดนิยมนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันค่ะ
พลิกชีวิต ผู้ข้า ให้นำมาแต่สิ่งดี ก้มลงกราบเอาบารมีหลวงปู่มหาศิลา
ท่านใดนะคะสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้ค่ะ เป็นชุดกรรมการนะคะ รุ่นนารายจากน้องท่านได้แบ่งปันมาเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ หรือจะเป็นรายการที่ 2 วันนี้นะคะ เป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะท่าน รายการนี้ได้รับรางวัลมานะคะ หรือถัดมานะท่านจะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่มหาศิรานะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นไหนเก็บนะคะ วันนี้มารับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่าน ปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะที่เบอร์ 0891927153 0891927153 ค่ะจัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ศิรานะคะ วัตถุยอดนิยมค่ะท่าน มีจำนวนจำกัดนะคะ ย้ำอีกทีนะคะท่านมีจำนวนจำกัดนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่านต้องจองมานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะท่านหมายเลข1นะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นรุ่นนารายจักรนะคะ หลวงปู่ศิราสิริจันโทนะคะ ชุดกรรมการค่ะมีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นท่านได้แบ่งปันมาเพียง1ชุดนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนารายจากเก็บนะคะ วันนี้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ ชุดนี้ท่านจะได้รับทั้งหมด3องค์3เนื้อเลยนะคะ ท่านหากันยากนะคะ รุ่นนารายจากแบ่งปันท่านหมายเลข1ให้กับท่านที่ศรัทธาหลวงปู่ศิรานะคะ ที่900บาทเท่านั้นค่ะ900บาทเท่านั้นนะคะท่านชุดหมายเลข1นะคะ กล่องกรรมการนะท่านหากันยากนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ1ชุดเท่านั้นนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ตอกโค้ดนะคะท่านด้านหน้าตอกโค้ดนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ ท่านดูนะคะ ดวงตาจมูกนะคะ ลายเส้นค่ะงดงามมากๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ท่านไม่พลาดนะคะ ด้านหลังนะคะท่านเห็นตรงนี้ไหมคะตัวหนังสือต่อโค้ดนะคะคำว่าชุดกรรมการนะคะเก็บได้เก็บนะท่านในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะ เหรียญงามๆเลยนะคะรายการนี้นะคะลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ศิลาท่านเยอะนะคะหลายท่านเก็บกันนะคะช่วงนี้ค่ะหลวงปู่ศิลาองค์นี้นะคะก็จะเป็นเนื้อทองฝ่าบาทนะคะท่าน นี่ค่ะงดงามมากๆเลยนะคะ ชุดกรรมการนะคะท่านต่อโค้ดกรรมการทุกเหรียญค่ะ รุ่นนารายจักรนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะท่าน หน้าเหรียญท่านงามมากๆนะคะถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะท่าน ลายเส้นคมเลยนะคะ รุ่นนารายจักรค่ะ ด้านหลังต่อโค้ดกรรมการนะคะ หมายเลข1วันนี้ท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะวันนี้แบ่งปันให้นะท่านที่1ขออภัยด้วยนะคะที่900บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ900บาทพร้อมส่งนะคะ หากวันนี้นะคะท่านใดเช่าบูชานะคะวัตถุมงคลนะคะของหลวงปู่มหาศิลาค่ะหนูมีนะคะรายการนะคะ เป็นผ้ายันเหนือดวงนะคะท่านของหลวงปู่ศิลาให้กับคุณท่านทุกบ้านทุกกล่องค่ะที่บูชาช่องปัญญาในวันนี้นะคะ เหรียญมงคลนะคะท่านมีจำนวนจำกัดให้ทันกันนะคะไม่พลาดนะคะ แบ่งปันให้เลยนะคะผ้ายันเหนือดวงของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่2นะคะหมายเลข2วันนี้ค่ะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ รายการนี้นะคะท่านจะได้รับเหรียญนะคะพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้ให้กับท่านเลยนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์ฟั่นนะคะปี07วัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนครค่ะท่านประเภทนะคะเป็นเนื้อทองแดงได้รับรางวัลที่1ค่ะท่านดูนะคะองค์งามมากๆเลยนะคะเนื้อทองแดงค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดท่านดูหน้าเหรียญนะคะหน้าเหรียญคมลายเส้นคมเห็นชัดเลยนะท่าน รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะพระอาจารย์ฟันแบ่งปันที่900บาทเท่านั้นค่ะท่าน900บาทนะคะมีเพียงแค่1รายการเท่านั้นค่ะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่าน พระอาจารย์ฟันรายการนี้เนื้อทองแดงค่ะเนื้องามค่ะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะ มาดูหน้าเหรียญกันก่อนค่ะท่านดูนะคะลายเส้นคมลายเส้นลึกเลยนะคะเหรียญงามค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะท่านรายการนี้นะคะ ดูมุมไหนก็สวยนะท่านด้านหลังตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะวัดป่าถ้ำขามนะคะจังหวัดสกลนครนะคะปี07ค่ะรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะคะท่าน งดงามมากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะแบ่งปันที่900บาทเท่านั้นเลยนะท่าน รายการนี้นะคะ900บาทพร้อมส่งค่ะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3นะคะหมายเลข3วันนี้ค่ะท่านรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาติที่ระลึกเหรียญกฐินรุ่นแรกหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ชุดกรรมการเช่นกันของท่านวันนี้นะคะได้แบ่งปันมาเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะต้องจองนะคะท่าน นี่ค่ะท่านจะได้รับทั้งหมด3องค์เลยนะคะเก็บเป็นชุดกรรมการพร้อมกล่องเลยนะคะแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธาพร้อมรับนะคะที่900บาทค่ะ900 บาทเท่านั้นเลยนะท่านท่านใดนะคะมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ในวันนี้หนูยินดีมากๆค่ะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้หาได้เก็บกันนะคะท่านนี่ค่ะรุ่นกฐินรุ่นแรกนะคะ เนื้อเก่าเนื้องามเลยนะคะท่านเก็บได้เก็บนะคะ นี่ค่ะไม่ใช่ว่าใครที่ไหนจะได้เก็บกันง่ายๆนะคะท่านชุดกรรมการนะคะท่านดูด้านหลังค่ะต่อโค้ดกรรมการชัดเลยนะคะรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาติค่ะ องค์งามเนื้องามมากๆเลยนะคะท่านสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะท่าน องค์งามนะคะรายการนี้ไม่พลาดค่ะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะกรรมการค่ะ หลวงปู่ศิลานะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านนะคะเยอะนะคะท่านท่านใดศรัทธาวันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดค่ะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะท่านองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ต่อโค้ดเหรียญกรรมการทุกองค์เลยนะคะหมายเลข3วันนี้ท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่900 บาทเท่านั้นค่ะ บูชาที่900 บาทเท่านั้นนะคะจัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4นะคะหมายเลข4วันนี้ค่ะเป็นรุ่นพญาภารีไหว้ครูปี67นะคะท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะวันนี้ขอความกรุณานะคะมาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่านเหรียญนี้นะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะมาอนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองนะท่านมีหมายเลขโค้ดนะคะเลข520นะคะท่านเลข520นะคะ ท่านดูหน้าเหรียญคมๆเลยนะคะทั้งดวงตาจมูกนะคะ เก็บตอนนี้ในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนของท่านราคาตอนนี้ยังพอเก็บได้นะคะท่าน ท่านใดศรัทธาหลวงปู่ศิลานะคะด้านหลังค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะเหรียญนี้ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะท่านมั่นใจได้ค่ะท่าน ได้มาน้อยนะคะจองมาได้น้อยนะคะท่านรายการนี้นะคะหมายเลข4ท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ 550 บาทเท่านั้นนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มีเพียงอย่างละ1เหรียญเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้นะคะเป็นพญาภารีเช่นกันนะคะกล่องนี้เป็นกล่องแดงนะคะท่านหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำล้วนนะท่านเนื้อสวยไม่แพ้กันนะคะเลขโค้ดเลขสวยด้วยนะคะท่าน100นะคะเลขโค้ด100นะคะดวงใครดวงมันเลยค่ะวันนี้นะคะ ได้แบ่งปันมาน้อยนะท่านจองกันให้ทันนะคะ ท่านดูดวงตานะคะดูจมูกลายเส้นคมค่ะดูง่ายๆเลยนะคะท่านไม่พลาดนะคะแบ่งปันกันไปค่ะให้ท่านได้เก็บได้บูชากันนะคะหลวงปู่ศิลาวันนี้550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะท่านให้ทันกันนะคะวันนี้ไม่รอช้าค่ะ องค์งามองค์สวยมากๆเลยนะคะท่านได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยค่ะท่านแถมได้ผ้ายันทุกบ้านเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะหมายเลข6วันนี้นะคะท่านเป็น องค์นี้นะคะเป็นรูปหล่อทองฝาบาทนะคะท่านขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ เศรษฐีมหามงคลนะคะเป็นรูปหล่อทองฝาบาทหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ องค์งามแบบนี้ไม่พลาดนะคะท่านใดศรัทธานะคะปล่อยแบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทของท่าน EP นี้เป็น EP พิเศษนะคะขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้านะคะที่อยากเช่าบูชาอยากเก็บของหลวงปู่ศิลาไว้นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะท่านมารับชม องค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องค่ะมาดูใต้ฐานกันนะคะท่านนี่ค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะฝังผ้ายันนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดหลวงปู่ศิลานะคะเนื้อทองฝาบาทค่ะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะ ควรมีเก็บไว้นะท่านลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ท่านเยอะนะคะ นี่ค่ะรวยกุฏิร้านนะคะ หมายเลข6วันนี้ค่ะแบ่งปันที่550 บาทค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7นะคะหมายเลข7วันนี้ค่ะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะรุ่นเหนือดวงเป็นอีกรุ่นที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะเป็นเหรียญปี62เหนือดวงรุ่นแรกค่ะท่านองค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะท่านดูค่ะได้มาพร้อมกล่องหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ เนื้อทองฝาบาทนะคะท่านมาพิจารณารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ เนื้องามนะคะรายการนี้นะคะท่าน นี่ค่ะต่อโค้ดศิรานะคะ หน้าเหรียญค่ะพร้อมหูห่วงค่ะรายการนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ในวันนี้หนูยินดีมากๆค่ะท่าน วันนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะให้ท่านได้เก็บได้บูชากันนะคะปี62ค่ะ รายการนี้นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะท่านจัดส่งให้ฟรีนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะหมายเลข8รายการนี้เป็นรุ่นเหนือดวงเช่นกันนะคะหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทเป็นเหรียญเมื่อปี62นะคะเหนือดวงรุ่นแรกค่ะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะท่าน เหรียญงามไม่แพ้กันนะคะท่านเหนือดวงนะคะชื่อรุ่นดีมงคลค่ะต่อโค้ดศิราชัดๆนะคะลายเส้นคมลายเส้นลึกค่ะท่าน เก็บกันได้เลยนะคะจะหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะท่านที่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยค่ะวันนี้ให้ทันกันนะคะไม่รอช้าแบ่งปันกันไปค่ะท่านที่550บาทค่ะ550บาทเท่านั้นเลยนะคะ หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะเหรียญปี62ด้านหลังเหรียญงามตัวหนังสืออักขระท่านชัดพร้อมกล่องเลยนะคะท่าน แบ่งปันนะคะ550บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9นะคะ หมายเลข9วันนี้ค่ะเป็นเหรียญพญาหนูเผือกนะคะหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะส่วนทรงแก่แปะวัดโพสีสะอาดค่ะอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านเป็นเหรียญกลมพญาหนูเผือกเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะท่าน มารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันนะคะ พระมหาศิราสิริจันโทค่ะเหรียญงามนะคะเหรียญกลมค่ะพญาหนูเผือกนะคะท่าน แบ่งปันนะคะรายการนี้ที่550บาทค่ะ550บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านพญาหนูนะคะ นี่ค่ะต่อโค้ดศิลานะท่านด้านหลังเป็นหนูนะคะ เหรียญหายากนะท่านนานๆถึงจะจองมานะคะ นี่ค่ะต้องจองมาให้ทันกันนะคะท่านได้แบ่งปันมาน้อยนะคะมีจำนวนจำกัดค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือทักข้อความมาก่อนคนแรกนะคะพร้อมปิดรายการนั้นให้ทันทีค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10นะคะ หมายเลข10รายการนี้ค่ะเป็นเหรียญยืน8ทศวรรษนะคะท่านรุ่นยอดรวยรวยนะคะที่ระลึกมงคลนะคะหลวงปู่ศิราสิริจันโทนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะองค์นี้เป็นเนื้อลงยาสีเขียวนะคะท่าน นี่ค่ะเป็นอีกรุ่นที่ท่านยืนนะคะหลวงปู่ศิรานะคะ80นะคะท่าน นี่ค่ะเนื้องามๆเลยนะคะ พร้อมกล่องค่ะขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่550บาทค่ะ550บาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ เหรียญงามเนาะท่านลงยาสีเขียวนะคะ ยอดรวยๆนะท่านมีหมายเลขโค้ดเลยนะคะดวงใครดวงมันนะคะวันนี้ให้ทานกันค่ะมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะคะแบ่งปันที่550บาทค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่11นะคะหมายเลข11วันนี้ค่ะเป็นพระปิดตานะคะ ปิดตามหาราบหลวงปู่ศิลาศิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะเมตตาค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะองค์นี้นะท่านเป็นพระเนื้อผงนะคะหน้ากากทองค่ะ นี่ค่ะองค์งามมากๆเลยนะท่านเป็นหน้ากากทองเป็นพระเนื้อผงปิดตานะคะ ตรงหน้ากากตรงนี้เปิดได้นะท่านนี่ค่ะ เนื้อผงงามๆเลยนะคะท่านไม่พลาดนะคะ องค์สวยมากๆค่ะปิดตานะคะนิ้วมือท่านชัดค่ะท่าน สู้เก็บตอนนี้นะคะในอนาคตราคาท่านไปไกลแน่นอนค่ะปิดตาเมตตาด้านหลังยันอักขระท่านเต็มนะคะ เป็นพระเนื้อผงปิดตามหาลาภนนท่านหลวงปู่ศิลานะคะรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นของท่านเป็นหน้ากากทองนะคะ550บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12นะคะ หมายเลข12รายการนี้ค่ะเป็นปิดตามหาลาภหลวงปู่ศิลาศิริจันโทเช่นกันนะคะองค์นี้เป็นหน้ากากเงินนะคะท่านสวยไม่แพ้กันค่ะแบ่งปันกันไปนะคะที่550บาทค่ะ550บาทของท่านไม่พลาดนะคะ นี่ค่ะเนื้องามๆเลยนะคะเป็นพระเนื้อผงค่ะ ผงขาวงดงามเลยนะท่านพุทธคุณท่านล้นหลามนะคะหากันยากนะคะปิดตาของหลวงปู่มหาศิลาค่ะท่านด้านหลังยันอักขระท่านเต็มนะคะตัวหนังสืออักขระคำว่าเมตตาค่ะ แบ่งปันนะคะที่550บาทเท่านั้นเลยนะคะรายการนี้ค่ะ ปิดตาหน้ากากเงินนะคะ550บาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะหมายเลข13รายการนี้นะคะเป็นหนุมานแห่งเมืองกาฬสินธุ์นะคะหนุมานโชคพันล้านค่ะ เป็นรุ่นแรกนะคะหลวงปู่มหาศิลาศิริจันโทวัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ปี2564นะคะท่าน หนุมานนะคะของหลวงปู่ศิลาค่ะ รายการนี้แบ่งปันที่550บาทค่ะ550บาทเท่านั้นนะคะท่านไม่พลาดนะคะองค์งามค่ะเดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะ หนุมานท่านดูนะคะใต้ฐานค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะพุทธคุณท่านล้นหลามนะท่าน เนี่ยค่ะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะหนุมานนะคะของหลวงปู่มหาศิลาค่ะ หนุมานโชคพันล้านนะคะท่านเป็นรุ่นแรกด้วยนะคะ ให้ทันกันนะคะวันนี้ไม่รอช้านะคะท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยของท่านแบ่งปันที่ 550 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่14นะคะ หมายเลข14วันนี้ค่ะเป็นเหรียญเหนือดวง2นะคะอายุวัฒนมงคล80ปีค่ะท่านเป็นเหรียญปี67นะคะเหนือดวงรุ่นที่2นะคะท่านใดที่ยังไม่มีรุ่น2เก็บนะคะวันนี้นะคะท่าน มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทค่ะท่าน เหนือดวงนะคะองค์งามนะคะท่านต่อโคดศิลาค่ะเหนือดวงรุ่น2นะคะเป็นอีกรุ่นที่นิยมเก็บกันมากๆเลยนะคะ ท่านใดศรัทธาท่านนะคะ รายการนี้แบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาหลวงปู่ศิลากันวันนี้ที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านไม่พลาดนะคะ นี่ค่ะปี2567ค่ะ วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะท่านเฉพาะวันนี้ EP พิเศษ EP นี้เท่านั้นนะคะให้ทันกันไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15รายการนี้เป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นที่2เช่นกันนะคะอายุวัฒนมงคล80ปีค่ะองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะคะท่าน เนี่ยค่ะท่านดูนะคะเส้นสายฝนนะวิ่งคมๆเลยนะคะเหนือดวงค่ะลายเส้นคมลายเส้นลึกนะท่านทั้งดวงตาจมูกนะคะเหรียญงามค่ะท่านดูมุมไหนก็สวยนะคะไม่พลาดค่ะ แบ่งปันกันไปนะคะที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยทุกท่านปี67นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันท่านดูนะคะเส้นสายฝนวิ่งคมๆเลยนะคะต่อโค้ดหมายเลขโค้ดค่ะดวงใครดวงมันเลยนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16นะคะหมายเลข16วันนี้ค่ะเป็นเหรียญโชคดีรวยรวยล้านล้านนะคะของหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทค่ะท่านเหรียญโชคดีท่านนะคะ เนื้อเงินค่ะท่าน นี่ค่ะชื่อรุ่นดีด้วยนะคะรวยรวยล้านล้านนะคะท่านหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทค่ะควรมีเก็บไว้นะคะแบ่งปันนะคะที่550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะเดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ให้โชคดีเงินไหล นองทองไหลมานะคะท่านหลวงปู่ศิราปลุกเสกนะคะพร้อมกล่องค่ะท่านมั่นใจได้เลยนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆของท่าน มีจำนวนจำกัดนะคะย้ำอีกทีนะท่านเหรียญโชคดีนะคะแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่17นะคะหมายเลข17วันนี้ค่ะเป็นเหรียญเสมาชนะมานะคะรายการนี้เป็นของหลวงพ่อพัดเขาท่านวัดห้วยด่วนนะคะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเป็นเหรียญปี63นะคะท่าน เสมาชนะมารค่ะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมค่ะท่านเหรียญงามมากๆเลยนะคะเนื้อลงยาด้วยนะคะท่านนี่ค่ะ เหรียญงามค่ะ ดวงตาจมูกน้ำท่านลายเส้นนะคะคมมากๆเลยนะคะ เหรียญลงยารายการนี้ท่านใดศรัทธาหลวงพ่อพัดนะคะวันนี้ให้พิเศษเลยนะคะ ที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญากันนะคะที่เข้ามารับชมในวันนี้ค่ะท่านใดเข้ามาในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อพัดท่านใดศรัทธานะคะนี่ค่ะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเหรียญงามมากๆเลยนะคะ ปล่อยแบ่งปันนะท่านรายการนี้ที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่18นะคะหมายเลข18รายการนี้เป็นรุ่นเสมาหันข้างค่ะของหลวงพ่อพัดเช่นกันนะคะ อนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะเหรียญนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะท่านแบ่งปันนะคะรายการสุดท้ายวันนี้แบ่งปันที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะท่านเดี๋ยวหนูนำเหรียญออกมาให้กับคุณท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญเสมาหันข้างนะคะของหลวงพ่อพัดท่านเนื้อลงยางามๆเลยนะคะ เก็บได้เก็บนะคะท่าน นี่ค่ะ เหรียญงามมากๆเลยนะคะ550 บาทเท่านั้นเลยค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะท่าน ท่านใดศรัทธานะคะท่านจะได้รับผ้ายันเหนือดวงทุกกล่องทุกรายการเลยนะคะท่านฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ